ป้าซื้ออะไรมาให้นะ สลาม นี่ไงเฮ้ยนี่มันเฉาก๊วย เราทำยังไงเราจะเอามันออกได้อ่ะ เดี๋ยวเรารอให้เจวุ้นเอาสลามออกมาก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่อีก50 ปีนะครับ
กดไลค์กดแชร์ติดตามดูด้วยครับ
ดีใจอะไรครับสลามป้าซื้ออะไรมาให้นะ สลามนี่สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับนี่คอปเตอร์ได้ของเล่นใหม่นะครับสลามอยากได้มาทั้งชีวิตเลยนะครับวันนี้ป้าไปเซเว่นซื้อมาให้ซื้อจากร้านไหนมาก็ไม่รู้นี่ไงเฮ้ยนี่มันเฉาก๊วย
นี่มันสลาม
นี่มันสลามโอ้นี่เราได้มา2 อันโอ้มันมีตัวตุ๊กตาข้างในมาด้วยนี่
สีอะไร
มีต้นไม้มีผีเสื้อโอเค แกะเลยเห็นเลยนะครับคอปเตอร์หมุนเลย เจอสลามเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ที่ต้องการเอ้ยยิ้มยิ้ม นี่ป้าซื้อสลามมาฝากอยากเล่นตั้งนานแล้วนะครับไปหาซื้อวันก่อนมันไม่มีขาย เฮ้ยมันหนึบหนึบนิ่มนิ่มโอ้ เราจะทำยังไงเราจะเอามันออกได้อ่ะ เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสลามเป็น
แต่หนูไม่ได้เล่นแบบนี้หนูอันนั้นไม่มีเลย
อ้าว แล้วทำยังไงเอาออกได้เจ๊บุญ
คอปเตอร์
อันนี้ป้าซื้อมาให้จากร้านน้าแอนหน้าแบงค์นะครับราคา25 บาทนะครับหน้าแบงค์กรุงไทยสาขาขุนยวมนะครับใครสนใจก็ไปแวะเที่ยวชมกันได้นะครับนี่ตอนนี้คอปเตอร์ก็ได้เล่นสมใจอยากแล้วนะครับนี่ โอ้นี่เป็นการเล่นสลามครั้งแรกของคอปเตอร์นะครับในชีวิตคอปเตอร์อยากได้สลามมากๆเลยเจวุ้นได้ อุปกรณ์ในการเอาสลามออกแล้วครับนี่ครับก็ยังเอาออกยากอยู่นะครับเดี๋ยวเรารอให้เจวุ้นเอาสลามออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันต่อนะครับ
เอาจะลามออก ลูก เอาจะลามออกจากผีเสื้อใช่ไหม
เดี๋ยวพบกันใหม่อีก50 ปีนะครับ แล้วเราก็เอาออกมาได้นะครับข้างในมีผีเสื้อกับต้นไม้ดอกไม้ตะกี้เจวุ้นดึงหัวหลุดออกมาเลยนี่ตอนนี้คอปเตอร์ก็เล่น สนุกสนานเลยนะครับเนี่ยเจวุ้นก็กำลังไปแกะของเจวุ้นอยู่ตอนนี้สนุกมากสนุกมากไหมครับคอปเตอร์ สนุกมากงั้นเดี๋ยวปล่อยคอปเตอร์เล่นสลามของเจวุ้นของเจวุ้นว่าเล่นสลามของคอปเตอร์ต่อไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับคอปเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่างนี้ด้วย นะครับ
นี่ตั้งนาน
นี่แต่ว่าเจวุ้นทำหัวดอกไม้หลุดนะครับทีแรกเคาะแล้วมันไม่ออกนี่ตอนนี้เจวุ้นออกมา
มันออกอุ้ยอันนี้มันสีฟ้าสวย
เอาออกมาทั้งหมดเลย
หนูก็ต้องแกะของหนูอยู่ดีป่ะ
จะเอาติดไว้
เดี๋ยวเจวุ้นไปลองดูของเจวุ้นสิว่าถ้าเคาะมันจะออกไหมตะเกียบไม่ต้องเอาไปที่บอกเคาะหลุดไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้อง